บูรณาการกันยังไงบ้าง
ก็ตามนโยบายของท่านนายกนะครับ
ผมติดสอบขยายผลนะครับ
มีอะไรไหม ปลาย800,000อะไรนะปลาย800,000
จำนวน4ราย นะครับรถยนต์ไฮเจ็ต1คันรถบรรทุกเล็กนะครับ
แล้วก็พี่น้อง ประชาชนรวมทั้งอำเภอที่อยู่ชายแดน จะต้อง
ในส่วนของ การมอบหมายภารกิจ
ร้อยนำกันก็ได้ ดูเป็นหมู่ก็ได้ เอาดีดิ หมดหรือยัง
ตกมาลงผู้บริโภครัฐบาล ใส่อย่าง อยู่กำแพง พวกรางรถไฟพวกอะไรเนี่ย โอ้ถล่มถล่ม
การมองเห็นของผู้ต้องหานะครับ นะครับผมถูกต้องนะครับครับผม
ก็ขอความร่วมมืออย่างยิ่งนะครับไม่มีทางที่จะช่วยเหลือเรื่องของยาเสพติดมันเป็นภัยที่จะเข้า หรือถ้ามี ผมก็ว่า เจ้าที่
เวลาประมาณ 5 ทุ่มเพื่อนะทราบดังนี้ครับ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมเวลา 5 ทุ่ม